สวัสดีครับ ผมโชคนะครับ จาก Channel Friendship พาเพื่อนเที่ยว วันนี้ผมจะมาแนะนำทาร์ปหรือว่าฟลายชีทนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาผ้าทาร์ปคุณภาพดี ราคาไม่แพงสำหรับกางไว้กันร่มเงานะครับ หรือว่ากางกันฝนหรือว่ากางคุมทาร์ปกันน้ำค้างตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้ที่ผมจะแนะนำ ก็คือผ้าทาร์ปของ Morton Garden นะครับ ตัวนี้ขนาดสามคูณสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าผ้าทาร์ปตัวนี้ คุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ ผ้าทาร์ปของเขานะครับของ Morton Garden นะครับ สีเบจหรือว่าสีน้ำตาลอ่อน เคลือบกันน้ำนะครับ ส่วนข้างใต้ก็เคลือบ Silver Coat เพื่อลด ยู วี นะครับ ลดความร้อน ส่วนตามมุมต่างๆนะครับ ติดตาไก่มาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงมากครับ ราคาไม่เกินหกร้อยบาท แต่ดีครับเบาไม่หนักมาก เดี๋ยวผมไปสอนเพื่อนๆกางดีกว่าว่าตัวนี้กางยังไง กางง่ายๆ แต่แข็งแรง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็กางฟลายชีทมาเลยครับ กางออกมาทางข้างเลยนะครับกางฟลายชีทก่อนเลย เมื่อกี้ประทานแล้วนะครับ เราก็เอาเสามาวัด วัดอย่างนี้นะครับ วัดจากตรงกลาง ของทาร์ป ที่เราจะตั้งเสานะครับเป็นแนวตรง แล้วก็ ทำมุมตั้งฉากไปทางนี้ แล้วก็หันเฉียงเข้ามา แล้วก็ดึงตรงเข้ามาเลยครับ ตรงปลายนี้ก็จะเป็นปลายที่ตอกสมอนะครับ ซึ่งผมตอกไปแล้วทุกมุมเลย ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ โดยการ วัดอย่างนี้ เป็นเส้นตรงไปทางนู้นพอประมาณ แล้วก็ทำเฉียงเข้ามา ให้ตรงข้างแล้วก็เลื่อนเลื่อนเข้ามาครับ แล้วก็ตอกสมอพอดีเลยครับ สมอผมตอกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาเชือกมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเสากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเชือกทั้งสองมุมนะครับ สองมุมนี้ กล่องที่สมอครับ กล่องที่สมอ เกี่ยวที่สมอเลยครับ ตรงปลายเชือกทั้งสองเส้นผมจะขมวดปลายเชือกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเสาเลยครับ โดยให้ปลายของเสานะครับเข้ากับตาไก่นี่ครับ ตั้งเลยครับ พอตั้งเสาปุ๊บผมจะม้วนเชือกอย่างนี้นะครับ ห่างจากปลายเสาสักสิบเซน นี่นะครับเป็นอย่างนี้ เราก็จะดึงเชือกมานะครับ ดึงตัวร้อยเชือกมาเลยครับ ตัวเราตั้งไว้อย่างนี้ก่อนเฉียงเข้าหาตัวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะขึงให้ตึงแล้วครับ ขั้นแรกนะครับกล่องที่สมอทั้งสองฝั่งเหมือนกันเอาเสามาเลยครับ แล้วก็ดึง ตรงกลางฟลายชีทมานะครับ เสียบเข้ากับตาไก่ แล้วเชือกก็เตรียมร้อยเลยครับ ตรงนี้ผมก็จะย้อนเหมือนเดิมนะครับ ห่างจากปลายเสาประมาณสิบเซน มันจะช่วยรั้งกึ่งเสาให้แข็งแรงนะครับ ยกขึ้นมาเลยครับ จัดให้ตรงนะครับ ดึงเชือกให้ตึงดึงดึงตัวรั้งเชือกให้ตึงนะครับ สองฝั่ง แล้วก็มาจัดตัวหน้าครับ จัดเสาหน้า แต่งตัวรั้งเชือกให้ตึง ให้ตึงพอประมาณนะครับตัวนี้ ดูเสาให้ตรงนะครับ ครับแล้วต่อไปเราก็จะยึดเชือกตามมุมทาร์ปนะครับสี่มุม มุมนี้นะครับ โดยเขาจะมีตัวหูร้อยเชือกไว้ให้นะครับเราก็เอาเชือกมากล่องไว้ แล้วก็ตอกสมอครับ โดยพยายามให้ มุมนี้นะครับ ทะแยงกับมุมทางนู้นครับ แล้วมันจะตึงครับเราก็ร้อยเชือกเลยครับ ทำอย่างนี้ทั้งสี่มุมเลยนะครับ ของผมจะซื้อตัวเขาเรียกคาลิเบอร์มาผูกกับปลายเชือกเลยนะครับง่ายและไม่ต้องผูกครับเราก็แค่ ร้อยเข้าไป ข้างใต้นี้ครับ ร้อยเข้า คลึงให้พอกับมุมตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตอกสมอได้เลยครับ แค่นี้ก็พอครับ พยายามให้ปลาย ตรงๆกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่ล้างไฟชีนะครับ ต่อไปก็มุมนู้นครับ เราก็ขึงนะครับ ถ้าเราอยากให้มันสูงขึ้นก็ต้องขึงกลางออกไปไกลๆหน่อยนะครับ นี่ผมสาธิตง่ายๆครับ มุมหลังก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขึงให้ตึงครับ โดยให้ทะแยงมุมกับมุมข้างหน้านู้นนะครับ เท่านี้ก็จะได้แล้วครับ ตึงด้วย สวยงามเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูวัสดุของเขากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปดูนะครับ
สเปคผ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นผ้า Oxfoed สองร้อยสิบ ดี นะครับ มีจุดรั้งเชือกและจุดตาไก่ทั้งหมด แปด จุด ทุกจุดตาไก่นะครับ จะเย็บ สอง ชั้นเพื่อความคงทนนะครับ ส่วนตะเข็บจะซีลกันน้ำยาวเลยครับ ส่วนใต้ผ้านะครับ จะเคลือบ silver coat เพื่อลดความร้อนกัน ยู วี ห้าสิบ บวกนะครับ ส่วนตรงตะเข็บเย็บอย่างดีเลยครับ ตรงตาไก่ก็เย็บอย่างดี ผ้าตัวนี้เคลือบกันน้ำและทนมากเลยครับ
ครับแล้วเป็นไงกันบ้างครับกับผ้าทาร์ปตัวนี้ของ Morton Garden นะครับ ตัวนี้ขนาดสามคูณสี่เมตร ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท แล้วก็มีสามคูณห้าราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบเก้าบาท ได้ผ้าอย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็จะลงลิงก์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ โดยข้างในลิงก์จะเป็นลิงก์ของแอปส้มนะครับ แล้วก็ข้างในลิงก์ก็จะมีทั้งแบบครบชุดเลย ทั้งเชือกด้วยเสาด้วย และก็ผ้าด้วยนะครับ มีหลายขนาดครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิวสิ่งของ หรือว่าคลิปไปเที่ยวไหนนะครับ ขอบคุณครับ